เมื่อเรามีลมหายใจมาจนถึงเวลานี้นะคะ ปัญหาของเราเราก็แก้ไขไปนะคะ อย่างแม่อยู่ตรงจุดนี้น่ะนะคะ ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แนะนำนะการนะชำระจิต การฝึกจิตให้อยู่ในนะศีลในธรรม ฝึกอยู่ในลมหายใจอยู่ในปัจจุบันขณะ ฝึกให้ฝึกวิธีคิด ไม่ให้โหยหาอดีตที่ผ่านมาจะหอมหวานสดชื่นยังไงก็แล้วแต่มันผ่านไปแล้ว หรือมันเศร้าสร้อยมันผิดหวัง มันแทบจะเป็นจะตายเพราะอดีตนะคะ ที่เราได้รับมาก็ไม่ต้องไปโหยหา มันไม่ต้องไปเก็บมาคิดระลึกถึง ให้เราอยู่กับปัจจุบันนี่เองนะคะ ปัจจุบันคือลมหายใจ มันเป็นปัจจุบันล้วนๆเลย สูดลมหายใจเข้ากลืนลงไปจนสุดลมนะคะ ขแมวท้องเริ่มต้นใหม่ สูดกลืนเข้าไปนะคะ จนปล่อยออกมาจิตและสติก็ตามเข้าไปนะคะ สูดกลืนเข้าไปแค่นี้แหละ ทำแค่นี้แหละวนไปวนมาให้ได้หนึ่งชั่วโมงนะ อนาคตก็จะไม่คิดนะ เพราะว่าอนาคตมันยังมาไม่ถึง อะไรจะเกิดเราก็ไม่รู้หรอก ไม่ต้องไปฟังคำพยากรณ์โน่นๆนี่นี่จากหมอดูหมอเดาทั้งหลายไม่ต้องนะลูกนะนะคะ ไปมาอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันนั่นแหละ สิ่งที่นะทางหน่วยงานราชการเตือนภัยเรื่องภัยธรรมชาติเรื่องพายุหมุน อันนั้นก็ฟังไว้ก่อนนะคะ ฟังไว้นะคะ จะได้ป้องกันทัน แต่ว่าคำพยากรณ์ของหมอดูหมอเดาอะไรทั้งหลายที่ลุกขึ้นมานะคะ จะทำให้เรามันเป็นการพยากรณ์การคาดคะเนนะคะ มันทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่าน ก็มาอยู่กับลมหายใจนะคะ ข่าวคราวเขาก็พูดให้เราได้ยินได้ฟังทางหน่วยงานรัฐนะคะ นั่นก็เราก็รู้จากหน่วยงานรัฐก็พอนะคะ หน่วยงานอื่นๆนี่ที่มันเป็นหมอดูหมอเดาหรือเรื่องอะไรทั้งหลาย มันเป็น เอ ไอ สร้างสถานการณ์ขึ้นมาอันนั้นปล่อยไปเลย อย่าไปใส่ใจนะลูกนะ ทั้งหลายในช่องทีวีช่องหลักก็ฟังไม่ค่อยได้นะคะ โกหกพกลมกันไปทั้งหมดทั้งมวลเลย เอาเว็บพนันออนไลน์ขึ้นมาเป็นหน้าหนึ่งเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะลูกนะ การพนันไม่มีใครรวยหรอกลูกมีแต่ชิบหายนะคะ มีแต่ล่มจม ฉะนั้นอย่าไปรวยกับการพนันมารวยกับนะศีลกับธรรมของเรานะคะ มโนสุจริต วจีสุจริต กายสุจริตอยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ มันจะคิดได้สติปัญญามันจะดีขึ้นนะคะ ปัจจุบันนี่แหละ อดีตเราก็ลืมไปซะนะคะ นำมาเป็นบทเรียนสอนใจแล้วก็ลืมอย่าเก็บมาคิดคุ้นคิดอยู่ตรงนั้นไม่ได้คิดแต่เรื่องอดีตมันเจ็บหัวนะ โหยหาแต่อนาคตว่าเราจะรวยจะสวยจะหล่อจะทำวางแผนยังไงคิดเรื่องอนาคตมันก็จะเจ็บหัวนะ ลูกๆทั้งหลายบอกแม่หนูปวดหัวปวดหัวปวดหัวเพราะว่านอนคิดนั่นเองนอนคิดนั่งคิดไม่อยู่กับลมนั่นเองนะคะมันทำให้ลูกไม่ปลอดภัยนะ ฉะนั้นร่าเริงเบิกบานอยู่กับลมหายใจขณะนี้ แขม่วท้องยืดตัวขึ้นสูดลมปล่อยลม อมยิ้มไว้ ขณะแมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ทำแค่นี้แหละลูกแค่นี้แหละให้ได้ทีละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง จิตและสติตามลมเข้าไปนะคะมันจะเห็นความคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะคะ ความไม่เที่ยงของข้างในร่างกายมันจะเห็นนะความมึนหัวความอะไรข้างในเราไปเห็นดูตรงนี้ ไปเห็นหัวใจเต้นเร็วไปเห็นชีพจรสูบฉีดเลือดสูบฉีด นะคะทั้งท่อน้ำท่ออาหารท่ออากาศทำงาน ไปดูตับไตไส้พุงว่ามันปวดมันตับไตไส้พุงว่ามันเจ็บมันปวดรวดร้าวมันบิดมันร้าวอย่างนี้นะหลับตาไปดูข้างในถ้าลืมตาก็ขณะทำงานลืมตาแต่จิตอยู่ภายในได้ ทำได้ทั้งลืมตาและหลับตานั่นแหละนะคะการปฏิบัติธรรม เวลาเรามีภารกิจทางโลกแล้วก็ลืมตาทำงานไปข้างในก็รับรู้ไปว่าขณะนี้มันร้อนวูบวาบวูบวาบหัวใจเต้นช้าหรือเร็วชีพจรทำงานให้รู้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ขณะที่หน้างานเราทำตรงนี้ด้วยนะเราทำงานอะไรล่ะทำงานด้วยหน้าจอคอมหน้าจอโทรศัพท์หรือทำงานใช้มือใช้จอบใช้เสียมหรือขับรถอยู่หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ จะเดินยืนนั่งนอนอยู่แบบไหนก็แล้วแต่ ระลึกรู้ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ถ้าเราอยู่ใน สังคมก็ภายนอกก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา บุคคลเหตุการณ์สถานการณ์อันนั้นเราก็รับรู้รับทราบอยู่นะคะ นะส่วนภายในก็คือจิตใจเราคิดอะไรอยู่ร่างกายเราอยู่ในลักษณะไหนนะคะ แต่ถ้าเป็นภายนอกภายในของทางธรรมก็คือภายในคือความรู้สึกเวทนาข้างในภายนอกคือร่างกายภายนอกว่ามันเดินยืนนั่งนอนอยู่หรือนะคะมันทำอะไรอยู่หรือเนี่ยให้รู้อย่างนี้นะถ้าเป็นทางธรรมนะ แต่ถ้าเป็นทางโลกเนี่ยเราทำงานอยู่กับบุคคลเช่นไร นะคะให้รู้ตรงนี้ทำงานกับบุคคลประเภทไหนทำงานประเภทไหนงานอะไร นะคะให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ทั้งภายนอกและภายในมันจะมีประสิทธิภาพนะคะ ไอ้เรื่องคิดเล็กคิดน้อยแล้วพอแล้วอย่าเอามาคิด ไอ้เรื่องอิจฉาริษยานี่ตัดออกไปเลยนะ เรื่องอาฆาตพยาบาทว่าเขามาพูดไม่ดีกับเราไม่พูดไพเราะอันนี้ตัดออกไปเลยอย่าเอามาแปลงสาร มันเป็นนิสัยของใครของมันนะเขามาพูดดีหรือไม่ดีกับเราเนี่ยมันเป็นนิสัยของใครของมัน เราอย่าไปเอามาแบกอย่าเอามานะคิดให้เปลืองสมอง เรื่องของปากคนนะคะถ้าเราแคร์ปากคนนี่ในชีวิตนี้ไม่มีความสุขแน่นอนจิตหมองลงอบายตลอดเวลาเลยตรงนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ นี่ฉะนั้นเราอย่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะคะมันจะลืมเรื่องทำความดี ลืมเรื่องน้ำนะคะข้างในเรา ลืมลมหายใจลืมมาดูแลจิตใจร่างกายตนเองมัวแต่แคร์คำพูดคนอื่นนี่นะ เขามองหน้าก็มาแปลแล้วเขานินทาหรือเปล่าคัดคิดไม่ดีหรือเปล่าเห็นไหม มันคิดไปเรื่อยเลย นะฉะนั้นกลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ นะคะสิ่งที่เราทำอยู่นั่นแหละขณะนี้แหละ สังเกตภายในจิตใจและร่างกายสังเกต ภาระหน้าที่ของเราขณะนั้น อยู่กับใครอยู่ในครอบครัวใช่ไหมนะคะหน้าที่บทบาทของเราในครอบครัวต้องทำยังไงต้องทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส นะสอนลูกสอนหลานในครอบครัวสอนคนในครอบครัวต้องทำดีให้เขาเห็น คิดดีพูดดีทำดีให้เขาเห็นนะคะทำให้ดูนั่นเองอยู่ให้เห็นอยู่ยังไง นะคะ อยู่แบบไหน นะคะเย็นให้สัมผัสก็เย็นจากคำพูดคำจาจากความคิดการกระทำเย็นจิตใจเย็นจิตใจไม่กระโชกโฮกฮากเห็นแล้วยังนี่แหละ เราอยู่ที่เริ่มที่เรานะเริ่มต้นที่ตัวเรานะอย่าไปเริ่มต้นที่คนอื่นนะมันเป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่มีศิลปะในการดำเนินชีวิตนะ มันจะไม่ผิดพลาดใน ชีวิตครอบครัวนะคะครอบครัวจะสำเร็จ ถึงแม้ไม่ได้ร่ำได้รวยได้มียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีบ้านช่องห้องหอใหญ่โตยังไงกันแล้วแต่แต่ครอบครัวจะมีความสงบสุขภายในมีความรักนะคะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันเนี่ยกันนี่นะ เรียกว่าศิลปะในการดำเนินชีวิต พอขยายออกไปที่ที่ทำงาน เราก็ต้องมีศิลปะในการทำงาน อย่าเอาใจนะคะอย่าเอาหูเอาตาจมูกลิ้นกายใจไปแบกคำพูดการกระทำหรือความคิดของคนรอบข้าง ให้สำรวมกายวาจาใจมโนสุจริตวจีสุจริตกายสุจริตจะไม่มีปัญหาเราก็จะเป็นหน้าบึ้งหน้างอเงางอดใส่คนอื่น หน้าตาต้องฉาบด้วยรอยยิ้มต้องฉาบด้วยความรักความเอ็นดูเมตตานะ ความกรุณานี่นะโดยเฉพาะมุทิตาอุเบกขา นะเขาทำอะไรมาอุเบกขาให้ได้อย่าไปกระเพื่อมกับกิริยาคนรอบข้าง แล้วเราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เลยนะ ทางเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องเขาก็จะรักเคารพนะนี่แหละจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะลูกนะขยันอยู่กับลมหายใจนั่นเองนะคะอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอลูกจะพบคำตอบแน่นอนค่ะชีวิตนี้ไม่มีอะไรยากเกินไป นะคะ